หัวอีหยังนี่ มึงหัวอีหยังนี่
เท้าดึงคือพระ บิดา
บ่เอาแบบย่อๆมึงหัวอีหยังนี่ มึงหัวอีหยังนี่
ดูทวาร
ท่านของผู้ใด
ของไง
ผิด อันเนี้ย
ฟันอย่างไร
ก็คือหำ นั่นมดลูก
อ๋อ
มึงวิญญาณที่เกิดมึงต้องผ่านหำไปก่อน เราเข้าไปหามดลูกพอมดลูกปุ๊บมึงก็โค้งจากซ้ายมาขวามันจะเป็นวัฏจักรของชีวิต มึงบอกแฟนคลับมึงพออยากเกิดใหม่เข้ามา
ใครอยากเกิดใหม่เข้ามาเหรอ
เข้ามา
นะ นี่ฮะ ใครอยากเกิดไป ใครอยากเกิดใหม่เข้ามาครับผม ใครอยากเกิดใหม่เข้ามาครับผม นะเกิดมา นะฮะ เดี๋ยวผมต้องพับขาก่อน ใครอยากเกิดใหม่เข้ามาครับมันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวผมพับขาก่อนมันยาว นะ มองเข้าไปลึกๆมันคืออะไรข้างล่างด้านหน้า มันคืออะไร ใครตอบได้แจกเสื้อหนึ่งตัว <laughs> ไล่ก่อนสายหลุด ภาพนี้เล่าเรื่องดีมากอ๋อ เนี่ยมันเป็นใครอยากเกิดใหม่เข้ามานะครับตามเข้ามาครับผม นะ
เข้ามาเรื่องวิญญาณ
ฮะ
เข้ามาเรื่องวิญญาณเข้ามา
เดี๋ยว พับขากล้องก่อน ตอนนี้ผมเป็นวิญญาณนะ
ภาษาวิทยาศาสตร์คือว่าอสุจิ กำลังเดินทางเข้ามานี่
ตอนนี้ผมเป็น
อสุจิ
อาสุจิ
เข้ามา
ผมเป็นอาสุจินะพา FC เข้าไปชม65ท่านเนี่ย มาเป็นอาสุจิด้วยกัน
เข้ามา
เข้าไป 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 อุ้ย เข้าไป เข้าไป ไปแล้วไปครับหมดเราเป็นอสุจิติ๊ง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 60ท่านครับผม เข้ามา
มาพอยังวันนี้
ฮะ
มาพอยังวันนี้
พ่ออะไร
มดลูก
มาพ่ออุลังคธาตุมดลูกครับผมนี่เป็นมดลูกนะฮะ
ปฏิสนธิ
ปฏิสนธิ
เป็นไข่
ปฏิสนธิเป็นไข่
เกิด มาวันนี้
เป็นไข่อันนี้เป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่
เรียนพี่
เวียนทางนี้
พี่ เกิดแล้วก็ต้องเรียนหนังสือ
เกิดแล้วก็ต้องเรียนหนังสือ นะ ไปเที่ยวแล้วจ่าแอดอ๋อนะครับ อันนี้ก็คือว่าผมจะมาถ่ายไลฟ์สดเป็นเก็บไว้นะ แล้วก็มา
แต่งงาน จีบกัน
มีกรรมเป็นหนุ่มเป็นสาว มีกรรมเป็นหนุ่มเป็นสาวนะฮะให้อ่านนะฮะแต่มัวแต่เพลิดเพลินไม่เห็นแสงธรรม จงหมุนไปตามกงกรรมกงเกวียนนี่นะนี่จีบกันเป็นหนุ่มเป็นสาวนะขึ้นมาแล้วอีกรอบ
แต่งงาน
เข้าไปก็ประมาณนี้ พอเป็นหนุ่มเป็นสาวนะฮะก็นี่นะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ฮะมีกรรมรักกันจึงได้มัวเมาแต่งงานกันเลยไม่เห็นแสงทองแสงธรรม ชีวิตจึงต้องหมุนไปกงกรรมกงเกวียนนี่นะก็ไปต่อแล้วก็อย่างเนี้ยที่ผมเห็นนะมีกงกรรมกงเกวียนดูตรงนี้นะนี่นี่นี่ครับผมดูครับมีกงกรรมกงเกวียนอะไรนะเนี่ยเพราะรักเพราะผัวเมียเพราะผัวเมียน้อยเมียหลวงเพราะผัวเมียน้อยเมียหลวงเยี่ยมเลยชาติจึงต้องมีอะไรนะเยี่ยมเนี่ยอ่านบอก
นั่นมันต้องย่างสองรอบ อันนี้รอบแรก นี่ อันนี้เกวียนแรก แก้เท้า
แล้วก็มีกรรมเป็นคนแก่ทั้งผัวทั้งเมียเพราะลูกไม่เลี้ยง จึงนั่ง
ปงอนิจจัง
ปงอนิจจังตามกงกรรมกงเกวียนนี่ลูกไม่เลี้ยง
นั่นสุดท้าย
ตามอักษรไปนะอันสุดท้ายนี่ครับผมเด็ดเลยนี่ในที่สุดเชิงตะกอนกองฟอง
ฟอนฟอน
กองฟอนแห่งนี้ซึ่งเป็นทั้งสิ้นสุดของมนุษย์แห่งลาภยศสรรเสริญสุขและจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น
พลาด มา
ตายแล้วเอาอะไรไปด้วยสิ่งที่ได้ก็แค่นี้นะฮะกองฟอนนะ
รอบที่สองไฟนอกเลย
กูไปอยู่บ้านกูก่อนเขาอยู่นั่นเขากองฟอนเนี่ยคนตายนะ รอบไหนต่อ
นอก อันนี้รอบใน
อันนี้รอบนอกนะครับผม
เริ่มจากนี่
เริ่มจากนี่นะครับผม นะ นี่คือกงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนสัตว์โลกทั้งหลายให้เป็นไปตามกรรมวิบากของตนสร้างเอาไว้ นี่ครับผม เริ่มจากไหนนะ โกรธหลงโลก โลกหลงโกรธ หลงโกรธ หลงโลกโกรธ <laughs> เริ่มจากไหนวะ ฮะ
เริ่มจากใดก็ได้ ไปได้หมด เริ่มจากใดก็ได้ เริ่มจากชาติก็ได้ เริ่มจากภพก็ได้
ภพชาติชรา พยาธิมรณะ อวิชชาสังขาร วิญญาณ นามรูป อย่างนี้ ประมาณนี้ครับ มีลาภ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีทุกข์ มีสุข มียศ เสื่อมยศ มีทุกข์ มีสุข สรรเสริญ มีนินทา มีลาภ เสื่อมลาภ
หาสู้หน่อย หาสู้หน่อย
<laughs>
ครับ
ขอพรเลยครับ อีออสครับผมครับ
นี่ นี่
บอกคำน้อย นี่คือเทวรูปผู้ชี้ขาดในการเกิด กัมมนาวรทะทิโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ครับผม เดี๋ยวค่อยซี้บักหำน้อยก่อน หำน้อย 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 ไข่น้อย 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 หำน้อย หำน้อย หำน้อย
Vios Channel.